สวัสดีค่ะพบกับบวยนะคะกับช่อง Ford Bouy ค่ะก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกด Subscribe ช่องบวยให้ด้วยนะคะเพื่อ ติดตามในคลิปต่อไปนะคะคลิปใหม่ๆนะคะจะอัปเดตและก็แจ้งเตือนให้ค่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะบวยขอแนะนำ Ford Next Gen Ranger ตัวนี้เลยค่ะจะเป็นตัวรุ่นของ Wildtrak นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ 10 สปีดค่ะจะเป็นตัว Bi Turbo นั่นเองค่ะการทำงาน 10 สปีดตัวนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับตัวท็อปเลยนะคะแต่ต่างกันเรื่องของฟังก์ชันเองค่ะและก็จะพามาชมแบบเดิมๆนะคะคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยเดี๋ยวจะพามาชมกันสำหรับสีดำนะคะ Absolute Black ไม่ต้องเพิ่มเงินค่ะ ขอเริ่มกันที่กระจังนะคะส่วนอะไหล่ของตัว Wildtrak ทั้งหมดนะคะทั้งด้านหน้าตัวกระจังตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวคาดนะคะจะเป็นสีเทากราไฟต์นะคะที่ให้มาแบบเต็มด้านหน้าเลยค่ะในส่วนของรูระบายนะคะให้มาใหญ่กว่านะคะใหญ่กว่าเดิมก็จะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศนะคะนอกจากด้านข้างแล้วนะคะเราก็จะมีด้านหน้าก็ไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของความร้อนนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องหน้ามาให้แล้วนะคะกล้องด้านหน้าของเขานะจะเป็น360องศานะคะและก็พร้อมกับตัวนะคะที่ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดตัวเลนส์กล้องนั่นเองค่ะ ส่วนของกันชนด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีมาให้แล้วก็จะเป็นสีบอลนะคะพร้อมด้านล่างนะคะที่เป็นตัวกันตัวครอบด้านล่างจะเป็นสีดำด้านแล้วก็จะมีห่วงลากจูงนะคะมีติดไว้ให้นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะมีมาให้พร้อมเลยค่ะไม่ต้องห่วงในเรื่องของตัว แจ้งเตือนนะคะมีมาให้ค่ะ ฝากระโปรงของเขานะคะก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะมาตรฐานของตัว Next Gen นะคะ สำหรับไฟหน้าของตัวนี้นะคะจะเป็นทรง C-cam เหมือนกันนะคะแต่ก็ยังมีตัวขอบนะคะ LED ที่เป็นตัว ทรง C ตัวรูปตัว C เช่นกันในส่วนของโคมนะคะก็จะเป็นโคม multi reflector นั่นเองค่ะ ก็จะพูดถึงในเรื่องของคิ้วล้อนะคะคิ้วซุ้มล้อที่มีมาให้แล้วนะคะแบบสีดำด้านตัวนี้นะคะแม็กเดิมแล้วก็ยางเดิมของรถนะคะซึ่งเดิมๆนะคะจะให้มาเป็นแม็กสีกาไฟแบบนี้นะคะขนาดนะคะอยู่ที่ขอบ18ยางก็จะให้มาเป็นของ Goodyear นั่นเองค่ะแล้วก็สเปคนะคะก็จะเปลี่ยนไปนะคะซึ่งในตัวของแก้มยางนะคะจะเล็กลงขนาดของยางตัวนี้นะคะจะอยู่ที่255นะคะ65 R18 นั่นเองค่ะ ด้านข้างตัว Wildtrak นะคะที่เป็นตัวแก้มด้านข้างนะคะก็ออกแบบมาใหม่นะคะมาพร้อมกับ สัญลักษณ์บ่งบอกถึงการทำงานแบบเทอร์โบคู่นะคะตัว bi-turbo นั่นเอง กระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเทากราไฟต์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างตัวนี้นะคะจะมีไฟนะคะส่องด้านข้างประตูให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะก็จะมีมาให้นะคะสว่างมากๆพร้อมกับกล้องมองด้านข้างนะคะ360องศานั่นเอง แล้วก็ระบบของ Blind Spot นะคะก็มีมาให้เช่นกันค่ะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะกระจกใหญ่ค่ะสามารถมองเห็นด้านข้างตัวรถได้นะคะ ไม่เล็กจนเกินไปนะคะทำมาพอดีกับตัวรถเลย สำหรับหน้าจอด้านในนะคะ จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak จะเป็นเบสิกมาตรฐานของเขานะ แล้วก็หน้าปัดของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เป็นเข็มไมล์แบบดิจิตอลแล้วก็แจ้งเตือนในส่วนของการทำงานของรถนะคะ แล้วก็หัวเกียร์ตัวนี้นะคะยังเป็นแบบ Select Shift ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นแบบสีดำนะคะ พร้อมกับตัวอักษรคำว่า Wildtrak แล้วก็เดินด้ายนะคะ เป็นสีเอกลักษณ์ก็คือสีส้มนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะให้หมดเลย ตัว Wildtrak นะก็จะมีตัว Wireless Charger มาให้ด้วยนะคะ พร้อม ตัวเสียบ USB นะคะ แล้วก็ Type C มาให้ พร้อมที่กระจกนะคะ ที่มองด้านหลังนะคะ พร้อมช่องต่อ USB ที่หลังกระจกให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะก็จะเป็นด้ามจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ ราวหลังคามีมาให้กับตัวรถแล้วนะคะ ก็จะเป็นสลับเล่นสีกันนิดนึงนะคะ ไม่ดูกลืนเกินไปคิ้วกันสาดนี้เราติดเพิ่มนะคะ ในส่วนของบันไดข้างนั้นนะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ สลับกับตัวโครเมียมนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะคะอันนี้ Wildtrak ก็จะมีเอกลักษณ์มาเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันที่ด้านหลังนะคะ ในส่วนของ sport bar นะคะ ก็มีมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยนะคะ ก็เป็นสีเทานะคะ สลับกับตัวสีบรอนซ์นั่นเองแข็งแรงนะคะ เพราะว่ายึดมากับตัวรถให้อยู่แล้ว ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นไฟแบบ LED นะคะ ในส่วนของหลอดไส้ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ที่เหยียบขึ้นกระบะนะคะ ด้านข้างก็มีให้พร้อมกันลื่น ที่ด้านหลังก็มีมาให้พร้อมกันลื่นอีกเช่นกัน แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ด้านหลังนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ เสริมในเรื่องของตัวช่วยผ่อนแรงในการเปิดนะคะ ตรงขอบกระบะด้านหลังที่เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์นะคะก็มีมาให้นะคะ พร้อมช่องเสียบปลั๊กนะคะสามารถเสียบใช้งานไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak จะมี liner มาให้อยู่แล้วนะคะ กับตัวรถ แล้วก็ด้าน ตัวรถนะคะ ก็จะกว้างขึ้น 50 มิลนั่นเอง แล้วก็สำหรับ Wildtrak นะคะ ราคาของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,159,000 นะคะ พร้อมโปรโมชั่นตอนนี้ที่เป็นดอกเบี้ยนะคะ พิเศษอยู่ที่ 1.89 นะคะ ดาว 25% ผ่อน 4 ปีนะคะ ก็ หรือว่าจะเลือกเป็นชุดแต่งนะคะก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นให้เลือกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดด้านล่างนะคะ ติดต่อได้เลย ก็ก่อนอื่นก็ฝากนะคะ กด subscribe ช่องบวยให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ